สวัสดีครับทุกคนวันนี้ พี่ข้าวนะมาจาก
ค่ะ แล้วเราจะพบกันใหม่นะคะในงานเลี้ยงอาหารช้างต้อนรับช้างในปี 2567 นะคะ
นี่เลยเชียงใหม่นะครับ FC สุพจน์นะครับสุพจน์สายโยก
ในปีนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง และขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการอยู่เมืองช้างเมืองสุรินทร์ของเราค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครั
Thank you very much and see you again next year.
บ
ありがとうございました。
ช้างชูไทย
ชูชาติไทยไม่ใช่ที่โตอย่างไทย ชูชาติไทยด้วยใจที่โตอย่างช้างเพื่อลูกไทยชูไทยด้วยใจอย่างช้าง เมืองไทยเป็นเมืองของช้าง
วันนี้ก็นักท่องเที่ยวมา เยอะ นะครับ มาก ๆ เลยนะครับคุณผู้ชม
เขาจะมาชูเรา ช้างชูเมืองไทย เมืองไทยเป็นเมืองของช้าง
โอ้ รอบนี้มากี่วันครับ
มาจนจบค่ะ
จนจบงาน
แจกรางวัลนะคะเดี๋ยวมาแจกรางวัลของตัวแทนแม่นี่
ครับ
USA ค่ะ
โอ
ช้าง้เตะฟุตบอลได้ถ้วยรางวัลแล้วก็เงิน10,000
ครับ
บาท แพ้ได้5,000ค่ะ เออเออ
เขาจะมา ชู ไทย